ท่ามกลางธรรมชาติอันเงียบสงบ ขุนเขาตระหง่าน และสายน้ำที่ไหลริน ที่นี่คือ บ้านปากร้องห้วยจี้ หมู่บ้านเล็กๆ ในจังหวัดตาก ที่อบอวลไปด้วยมนต์เสน่ห์ของวิถีไทย และงานหัตถกรรมดั้งเดิม ที่สืบทอดจากรุ่นสู่รุ่น สร้างสรรค์เป็นสินค้าขึ้นชื่อ ครอบคลุมทั้งงานฝีมือ และอาหารพื้นถิ่น ที่สะท้อนรสชาติ และเอกลักษณ์ของชุมชนได้อย่างลงตัว ด้วยภูมิปัญญาท้องถิ่น ที่นี่มีกลุ่มผลิตสินค้ากว่า สิบ กลุ่ม เริ่มต้นจาก กลุ่มที่หนึ่ง หมวกใบลาน หมวกใบลานผลิตจากใบลานที่เติบโตในท้องถิ่น สร้างสรรค์ด้วยมือของชาวบ้าน ที่ใช้ทักษะและภูมิปัญญาท้องถิ่นในการสานทุกใบ
ป้ามนทาโกรินค่ะ ผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับเรื่องศาสตร์เย็บหมวกใบลาน จุดเด่นมันเลยมันก็จะคือมันจะเป็นสีขาวเป็นเอกลักษณ์ของมันเลยจ้ะเพราะว่าอย่างถ้าใบมันแก่มันก็จะเป็นสีเขียว แต่สีเขียวก็มาทำได้ แต่ทีนี้คนส่วนมากเขาจะเอาสีขาวมากกว่า เคล็ดลับนี่มันจะไม่มีนะ เพราะว่ามันก็จะใบลานพอโผล่ยอดขึ้นมาเขาก็จะไปตัดมาแหละรอให้เขาเรียกว่าสะดือมันมันจะพ้นพ้นจากไอ้นั้นแล้วก็ก็ตัดมา วันหนึ่งจะได้ประมาณถ้าลงเช้าเช้าจะได้ยี่สิบกว่าใบได้อยู่
กลุ่มที่สอง พัดใบลาน พัดใบลานเป็นงานหัตถกรรมที่สานด้วยความละเอียดละออ ใช้ใบลานที่แข็งแรงและมีความยืดหยุ่นสูง พัดใบลานไม่เพียงแต่มีประโยชน์ในการใช้พัดให้ความเย็น แต่ยังเป็นของตกแต่งบ้านที่มีความงามตามธรรมชาติ
ชื่อป้าทองคำนามสกุลยงเกิดเป็นคนหมู่สองบ้านปากล้องห้วยจี้นี่แหละก็มาเห็นเป็นใช้ตอกเนี่ยสามพัดแล้วคนนี้ที่คิดค้นขึ้นมาว่าเอ๊ะใบลานเขาเนี่ยมันก็มีคุณสมบัติที่เฉพาะตัวไปเลยหนึ่งบางโดยบ่ต้องเหลาสองความขาวโดยบ่ต้องย้อมสามความเหนียวมีในตัวมันเลยก็เลยคิดว่าเอ๊ะเราน่าจะเอาใบลานมาสานเป็นพัดนะเพราะว่าหนึ่งที่คิดขึ้นมาว่าใบลานยอดหนึ่งหรือมัดหนึ่งหรือกิโลหนึ่งเนี่ยมันสานพัดได้เยอะยอดหนึ่งวันนั้นลองคิดก่อยได้ตั้งสามสิบกว่าอันสามสิบที่คิดเป็นเงินก็สิบก็สองร้อย สามสิบก็หกร้อยบาทต่อลานหนึ่งยอด จากที่ขายกิโลหนึ่งยี่สิบบาท หรือจากขายยอดหนึ่งเมื่อเป็นไปทำเนี่ยยอดหนึ่งจะได้ยี่สิบสามสิบสูงสุดก็ห้าสิบบาท แต่ถ้าเรามาผลิตเป็นพัดก็ได้คุณค่าเพิ่มเพิ่มเงินขึ้นมา
กลุ่มที่สามโคมไฟทุเรียน โคมไฟทุเรียน ใช้ใบลานเป็นวัสดุหลักในการสร้างสรรค์ ซึ่งใบลานที่มีความทนทานและมีเสน่ห์ในตัวเอง ถูกนำมาประยุกต์ให้กลายเป็นโคมไฟที่มีดีไซน์โดดเด่นและแปลกใหม่
ป้าชื่อพีนรัตน์แก้วแฮดเนาะชื่อเล่นชื่อป้ารสเป็นผู้สูงอายุของหมู่ที่สองบ้านปากร้องห้วยจี้ ตอนแรกอะเห็นเขาทำมาจากกระดาษแล้วมันก็ไม่คงทน แล้วเราก็เลยนึกว่าทำจากไอ้ใบลานนี้ก็ถ้าจะได้ มันใบลานเนาะใบลานนี้มันเป็นสีขาวเราไม่ต้องมาทำขั้นตอนอะไรอีกก็คือตัดจากต้นลานแล้วก็ตากแดดแล้วก็มาทำเลยแล้วที่จุดเด่นที่สุดก็คือสีใบลานเวลาต้องไฟมันจะสว่างสีจะสว่างขาวนวลสวย มันทำให้ผู้สูงอายุมีรายได้เนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งทำแล้วมันก็มีความสุขความสุขที่เราได้ทำเนาะแล้วก็เหมือนกับสื่อวัฒนธรรมเก่าๆให้เขารู้ว่ามันยังมีประเพณีแบบนี้อยู่นะที่ว่าแขวนโคม มันก็ มันก็ดีนะ
กลุ่มที่สี่ หมวกพระเจ้าตาก หมวกพระเจ้าตาก วัสดุทำจากใบตาล ถักทอด้วยการสานใบตาลเข้าด้วยกันเป็นเส้นๆ ทำให้เกิดโครงสร้างที่แข็งแรง มีรูปทรงที่สวยงาม มีความยืดหยุ่น ใส่สบาย กันแดดกันฝนได้ดี
ผมนายเดชาอ่อนคงราษฎรบ้านปากร้องห้วยจี้หมู่สองตำบลตากออกอำเภอบ้านตากจังหวัดตากครับ คือแรงบันดาลใจมันเป็นสืบทอดมากกว่า ปู่ย่าตายายที่เขาทำมา สืบมาแต่ละลูกรุ่นลูกรุ่นหลานก็สืบต่อๆไป จุดเด่นของหมวกนี่คือ เอ่อเราใช้วัตถุดิบที่ที่มี ของที่บ้านเราอยู่แล้ว แล้วก็คือคือเราเราเย็บเย็บมือไม่ได้ใช้จักรพวกอุตสาหกรรมมาเสริมอะไรเลย สวยมือ คือทำกับมือมาตั้งแต่รุ่นปู่รุ่นย่ามาเลยครับ เป็นหมวกโบราณนะพอดีอย่างเงี้ยเราก็ต้อง สืบสานอนุรักษ์ไว้ครับ อนุรักษ์ไว้ เพราะว่าวัตถุดิบบ้านเรามีอยู่แล้ว ครับผม
กลุ่มที่ ห้า ข้าวแตน ข้าวแตนเป็นขนมพื้นบ้านภาคเหนือ ทำจากข้าวเหนียวคลุกน้ำแตงโมหรือน้ำกะทิ ปั้นเป็นแผ่นกลม ตากแห้ง แล้วทอดจนพองกรอบ ราดด้วยน้ำตาลเคี่ยวให้หวานหอม นิยมใช้ในงานบุญ
สวัสดีค่ะดิฉันนางมัทุรินมามั่งค่ะ กลุ่มนางเล็ดข้าวแตนโบราณทำนางเล็ดโบราณข้าวแตนโบราณ คือเป็นภูมิปัญญาของคนโบราณโบราณมา คือข้าวนางเล็ดโบราณข้าวแตนโบราณเนี่ยหนึ่งจะต้องใช้คาใช้ตักด้วยยาคา แม่พิมพ์นี่ก็จะต้องใช้ผิวไม้ไผ่ถ้าเป็นของคนสมัยใหม่นี่เป็นกระจับใช้ท่อ พี วี ซี และกระตากด้วยตะแกรงแต่ของเขานี่จะต้องตักด้วยยาคาเอออันนี้ของโบราณเขาทำมาทำมาที่ละ หน้าไอเทศกาลตรุษสงกรานต์หังเนี่ยนะก็เชิญชวนมาอุดหนุนข้าวแตนของบ้านปักร้องห้วยจี้นี่นะทำมาเป็นหลายสิบปีละออกมาตานนะจะต้องสั่งเอาเท่านั้นนะฮะรสชาติกรอบอร่อย ฮะ
กลุ่มที่ หก น้ำพริกตาแดง น้ำพริกตาแดงเป็นน้ำพริกที่มีรสชาติเผ็ดจัดจ้านและกลมกล่อม สูตรเด็ดจากชาวบ้านที่เต็มไปด้วยรสชาติอันเข้มข้นของเครื่องเทศและสมุนไพรที่หาได้จากธรรมชาติในพื้นที่
สวัสดีครับ ผมนายพรหมคำพนุษกลุ่มน้ำพริกแม่บ้านสูงวัย หมู่สองปากรองห้วยจี้ครับ แรงบันดาลใจในการทำน้ำพริกก็คือที่ซื้อเข้ามาแล้วมันไม่ถูกใจครับ เผ็ดมากบ้างรสจืดบ้าง ไม่ถูกใจก็เลยลองทำขึ้นมากินเองว่าจะเอารสชาติแบบไหน ก็ได้ รสชาติเผ็ดน้อยคือไปเลือกพริกมาเป็นพริกเม็ดใหญ่แดงมันจะเผ็ดน้อย จุดเด่นก็คือเราใช้ปลาร้าเนื้อใช้วัตถุดิบที่มีในชุมชน เม็ดพริกหอมกระเทียมมะขามนี่ก็พอเราทำขึ้นมาก็จะได้ขายในชุมชนในราคาที่ถูก ความประทับใจได้มีส่วนร่วมในชุมชน คนในชุมชนมาช่วยกันทำในชุมชนของเราให้มีรายได้เข้ามาครับ สามารถติดต่อได้ที่ ศูนย์ เก้า หก สอง สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ เก้า ศูนย์ ครับ เป็นเบอร์ของกลุ่มน้ำพริกแม่บ้านสูงวัยโดยตรงเลยครับ
กลุ่มที่ เจ็ด แกงมะแฮะ แกงมะแฮะเป็นอาหารพื้นบ้านที่หาทานได้ยาก มีความหอมอร่อย กลิ่นหอมของสมุนไพร และเครื่องเทศทำให้แกงมะแฮะเป็นเมนูที่หลายคนอยากลิ้มลอง
ป้าชื่อป้ากุหลาบเขียวโคงเป็นคนในชุมชนปากร้องห้วยจี้หมู่สอง ก็เป็นเป็นคนทำกับข้าวในหมู่บ้านเนาะ ในหมู่บ้านก็จะมีงานบุญงานทางก็จะขอไปทำไปช่วยเวียนก็จะมีบะแห่เนี่ยก็จะเป็นอาหารหลักมันเป็นของพื้นบ้านจากพื้นบ้านก็กลายเป็นของในในชุมชนไปเลยว่าแกงบะแห่เนี่ยมันจะต้องของ จังหวัดตากแล้วก็บ้านตากเขาก็ก็ขึ้นชื่อแต่ละคนมันก็แกงได้เหมือนกันนะเนาะแต่ก็แต่ในพื้นบ้านนี้ก็จะเป็นป้านี่แกง มันก็จะไปโบราณโบราณเนาะมันก็จะมีรูปแบบหลายอย่างบางทีก็บ่ใส่ฮะแต่พื้นบ้านเราก็จะใส่ฮะแต่ที่จะขาดมาได้คือหนึ่งชะอมมะเขือเทศส้มมะขามหมูสามจาน <laughs> สมมุติว่าแกงป้าแกงนี่นะก็จะมีก็โอ้ยแกงแบะของป้าลอมนี่
กลุ่มที่ แปด พริกแกง พริกแกงที่บ้านปากร้องห้วยจี้ใช้วัตถุดิบที่ปลูกในท้องถิ่นผสมกับเครื่องเทศที่มีรสชาติเข้มข้นทำให้พริกแกงที่ผลิตออกมามีรสชาติที่พิเศษและไม่เหมือนใคร
สวัสดีค่ะเขียนภูมิวงศ์ค่ะกลุ่มน้ำพริกแกงหมู่สองผู้สูงวัยตากออกหมู่สองตากออก จุดเด่นของน้ำพริกแกงก็มีวัสดุที่ต้องใหม่สดเช่นข่าตะไคร้แล้วก็พริกต้องแดงสดค่ะแล้วก็มีกะปิมีเกลือค่ะ หอมค่ะหอมเครื่องสมุนไพรสมุนไพรไทยแท้ก็คือตะไคร้ข่าค่ะแล้วก็มะกรูดที่จะออกรสหอมรสอร่อยชิมนะป้าชิมให้ดูนะ อืม รสชาติใช้ได้ค่ะหอมอร่อยมากค่ะไปแกงแกงเผ็ดก็ได้แกงเนื้อก็ได้แกงหมูก็ได้แล้วก็ถ้าจะไปแกงส้มเราก็เพิ่มกระชายกับหอมแดงที่จำหน่ายในชุมชนเนาะตอนที่ที่ที่เป็นกลุ่มผู้สูงวัยนี่ก็จะมาช่วยกัน มาช่วยกันทำช่วยกันเสร็จเรียบร้อยเลยก็จะแบ่งกันไปให้กินสมมุติว่ามีประชุมที่อำเภอที่ไหนก็เอาไปด้วยประชุมอสมป้าก็เอาไปค่ะ
กลุ่มที่ เก้า ไส้เมี่ยง ไส้เมี่ยงเป็นขนมของว่างที่มีรสชาติหวานกรอบอร่อยและทำจากวัตถุดิบในท้องถิ่นสะท้อนถึงวิถีชีวิตที่เรียบง่ายแต่เต็มไปด้วยรสชาติ
สวัสดีค่ะเรียมนินบุรีค่ะทำไส้เมี่ยงค่ะ ไส้เมี่ยงนี่คือบะเป้าในหมู่บ้านนะคะมันจะเยอะ แล้วก็แล้วเราก็เลยเอามาแปรรูปทำเป็นไส้เมี่ยงเอาไว้เวลามีงานบุญงานงานอาหารเราก็เอามาต้อนรับอะค่ะมันก็เลยทำเป็นไส้เมี่ยงแล้วเหลือเราก็มาทำขาย ค่ะ จุดจุดเด่นของของไส้เมี่ยงนะคะคือมันจะมีหวานมันกรอบค่ะ มันจะเป็นผลิตภัณฑ์ที่สามารถขายเป็นของฝากได้ค่ะ สามารถติดต่อได้เบอร์โทรนะคะศูนย์ แปด ศูนย์ แปด สี่ สอง เก้า หก เก้า หนึ่งค่ะ
กลุ่มที่สิบ ไข่เค็ม ไข่เค็มจากบ้านปากร้องห้วยจี้ ผลิตจากไข่เป็ดสดคุณภาพดี ผ่านกรรมวิธีดองเกลือที่พิถีพิถัน จนได้รสชาติเค็มมันกำลังดี ไข่แดงแน่น เนื้อเนียนนุ่ม สามารถทานกับข้าวต้ม หรือใช้ประกอบเมนูต่างๆ ได้อย่างอร่อยลงตัว
ชื่อประกายแก้วคำดวงนะคะอ่าเป็นคนต่างจังหวัดเป็นคนอุดรเนาะก็พอดีได้แฟนที่หมู่สองเป็นคนหมู่สองบ้านตากนะทางครอบครัวเนาะก็คือพ่อน้องแล้วก็พี่สะใภ้คือครอบครัวขายไข่หมดเลยเป็นไข่ไก่แล้วก็ไข่เป็ดไข่เป็ดนี่ก็รับส่งตามต่างจังหวัดด้วยค่ะแล้วก็น้องชายนี่ก็ขายไข่ที่ตลาดทุกวันอยู่แล้วค่ะจุดเด่นของสินค้าก็คือไข่ไข่เค็มของเราเนี่ยมันเค็มพอดีพอดีมันไม่เค็มมากแล้วก็ไข่แดงมันมันวาวก็จะมีการ ลงเฟซโฆษณาขายส่งทางออนไลน์ก็มีค่ะชื่อเฟซประกายแก้วคำดวง เบอร์โทรศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า สี่ แปด สาม เก้า สอง หนึ่งค่ะ
จากสิบกลุ่มผลิตภัณฑ์ของบ้านปากร้องห้วยจี้ เราได้เห็นถึงความตั้งใจของชุมชน ที่นำทรัพยากรท้องถิ่นมาต่อยอด เป็นสินค้าคุณภาพ ทั้งงานหัตถกรรม และอาหารพื้นถิ่น ที่สะท้อนวิถีชีวิตและวัฒนธรรมไทย ทุกผลิตภัณฑ์ไม่ใช่แค่ของใช้หรือของกิน แต่คือมรดกทางวัฒนธรรมที่ส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่น การสนับสนุนสินค้าโอท็อปที่นี่ คือการช่วยให้ชุมชนเติบโตและคงอยู่ต่อไป